สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล วันนี้ต้อนรับแบบว่าปรบมือต้อนรับความเฮงความปังปรบมือดังๆจ้า เมื่อนี้นะ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ รัฐบาลไทยขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังนะจ๊ะทุกคนจ้า เจ้าซื้อเลขกันหรือยัง เน้นย้ำนะคะว่าวันนี้ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ แยกแยะ <laughs> มันต้องต่อมันต้องคือต่อเออคือได้แล้ว พี่เป้นะมื้อนี้นะว่าง่ายๆเลยยืนงงในดงตัวเลข เลขนั่นก็คักเลขนี่ก็ดีเลขนู่นก็เด็ดอะก็ขอให้โชคดีนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละในวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีอยู่คู่กับคุณตลอดไปขอให้สี่โมงเย็นนี้ขอให้คุณยิ้มออกขอให้คุณแบบว่า เฮ้ยนะนะกรี๊ดดังๆและวันนี้พี่เป้ก็จักเห็นยังถูไปไถไปไถมาอยู่กับโทรศัพท์เด้อตั้งแต่ เช้าๆ กาพี่เป้ก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ของก้องห้วยไร่นะคะซึ่งจะบอกว่า อันนั้นนานมันสิบอกเลขเธอหนึ่งเด้ออันนะก้องห้วยไร่นะ และนะคะ หนึ่งนี้มื้อนี้เพิ่นก็ บอกเลข เอฟ ซี เพิ่นก็บอกเลข เอฟ ซี แล้วก็เป็นแบบ มันสวยมันสวยทุกคนเลขของก้องห้วยไร่นะคะก็เป็นที่ฮือฮาเป็นที่น่าจับตามองสำหรับก้องห้วยไร่รอบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองไว้รอบตัวและเห็นตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นเห็นน่ะผีบอกเพิ่นติ <laughs> ผีบอกเพิ่นตินะคะ ก้องห้วยไร่ปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้อันนี้ ตามนี่ตามนี่เอองง นะอันนี้แหละนี่แหละเออ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เฮงขอให้ปังเนาะแบบคลายเครียดนะคะคลายเครียด เอาแบบว่าไม่ซีเรียสมากมายสรุปว่ามื้อนี้ซุมเจ้าส่งเลขหยังเข้าประกวดซุมเจ้าซื้อเลขหยังมื้อนี้บอกกันแน่เออเมื่อคืนนี่ ลาวพัฒนาเป็นจังไดหมานบ่ เอาเลขลาวเมื่อคืนนี่มาซื้อเลขไทยมือนี่เออสามเจ็ดเจ็ดสามห้าสองสองห้าเอามาจัด เอามาจัด เพราะว่ามันสิมานั่นล่ะมันสิมาเลขที่แบบฮะแบบนี้นะ พี่เป้ก็งงคือกันจักสิซื้อเลขหยังยังคิดบ่ออกให้มันออกสุดติ่งพุ่นแหละใกล้เว้นพุ่นแหละเออใกล้เลขสิออกพุ่นแหละใกล้เขาสิปิดพุ่นแหละพี่เป้จักสิย่างไป <laughs> ส่งหมายกันสุดๆก่อนเด้อจ้ะอ่าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเข้าไปพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย